อะไรนะ
ตัวจริงเราเขาแบบมีตะขิดตะขวงใจไหมคะ
ตัวจริงยังไม่มีครับผม
อ๋อไม่มีเนาะไม่หลุดเนาะไม่หลุด
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
เออ ก็ยังโสด
ยังโสดครับยังโสด
จีบได้ไหมคะ
อืม
พี่จีบผมเหรอ
ได้ปะล่ะคะ
เออ
ได้นะจะได้ไปเป็นเพื่อนแม่ได้
อุ้ย
ไม่ เวลาไปเที่ยวเวลาแม่จะได้มีเพื่อนไป
เออ
ทำงาน
อธิบายไม่ละเอียดแล้วอธิบายไม่ละเอียด
อ๋อ
ไม่แล้ว
คือ
แล้วสเปคของเข้มเป็นแบบไหนสาวในสเปคของเราที่เราแบบเออแบบเนี้ยแหละคือคนที่เราแบบอยากจะเดินหน้าจีบอยากจะลองศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อก่อนจะตั้งสเปคให้ตัวเองคือต้องสูงขาวก็คือดูดีถ้าภายนอกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราจะรู้สึกว่า
อืม
ให้เข้าใจในการทำงานของเราพูดคุยกันรู้เรื่องแลกเปลี่ยนกันได้
อืม
ในทุกๆเรื่องในการทำงานของเราเขาก็ต้องเข้าใจเราเราก็จะเข้าใจเขาให้คำแนะนำในบางอย่างที่เราต้องการได้อะไร
อืม เอออย่างพี่แจ็คก็สูงข่าวนะเข้าใจวงการบันเทิงด้วย
ครับ ครับ ได้
เป็นแม่
แม่ผมเหงาพอดี แม่ผมเหงา
แม่หนูอายุเท่าไหร่อะแม่หนูอะ
49ครับ
โอ้ ใกล้เคียงเลย
เดี๋ยว ถ้าจะหาแฟนต้องหาไปเป็นแม่เพื่อนนะครับเพื่อนแม่
เออ อ่ะ